ครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนะครับ หรือและก็ลัคนามิถุนนะครับก็จะเน้นไปเรื่องคำถามที่เกี่ยวกับเป็นชาวราศี มิถุนมากกว่านะครับส่วนลัคนานั้นก็รับชมรับฟังได้เป็นพอเป็นแนวทางพอประกอบนะครับแต่ถ้าให้ดีๆก็ควรแนะนำให้ดูกับคลิปที่เขา ทำโดยเน้นไปทางลัคนา จะดีกว่านะครับก็อาจจะแม่นยำมากกว่านะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับชาวราศีมิถุนก็คือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่สิบห้ามิถุนายนจนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมของทุกปีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจในทุกรูปแบบที่ให้กับผมหมอหยุ่นด้วยดีเสมอมานะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ การพยากรณ์ดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นคำพยากรณ์ที่ออกมานั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นขอได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับ ส่วนเรื่องของดวงนั้นก็เป็นคำ เพียงคำพยากรณ์นะครับแต่ผู้ที่จะกำหนดทิศทางของเรื่องของดวง เรื่องของชีวิตของท่านนั้นก็คือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านเป็นหลักนะครับที่จะควบคุมดวงของท่านให้เป็นไปนะครับก็ขอให้ทุกๆวันนั้นมีความสดใส นะครับมีพลังกายพลังใจที่ดีนะครับมีสติมีสมาธิมีความกล้าไม่กลัวต่ออุปสรรคปัญหาใดๆนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นฟันฝ่ากับอุปสรรค <coughs> ขอไปครับฟันฝ่ากับอุปสรรคปัญหาต่างๆหรือดวงที่ว่าแย่นั้นก็จะสามารถฟันฝ่าไปได้ด้วยดีด้วยการตัดสินใจของท่านที่เป็นหลักเท่านั้นนะครับก็เรียกว่าการสู้กับทุกๆอย่างนั้นท่านจะอยู่เหนือดวงได้ด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นให้มีความสุขสดใสมีสมาธิ มีสติในทุกๆวันนะครับมีความสดใสเบิกบานในทุกๆเช้านะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมิถุนนะครับและก็ลัคนามิถุนนั้นทิศทางทางการเงินการ การงานการเงินและข้อความรักในช่วงดวงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับก็มาดูกันนะครับในการเปิดไพ่จำนวนสิบใบที่จะออกมา พยากรณ์ในคำทำนายดวงของท่านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับชาวราศี อามิถุนหรือและก็ลัคนามิถุนนะครับไพ่ใบแรกที่ออกมานะครับ Wheel of Fortune นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะมีเกิดขึ้นในกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเป็นช่วงดวงของท่านอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีนะครับ ที่อะไรที่แย่ๆเกิดผ่านมานั้นจะได้รับการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นไม่ว่าเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับโชคชะตาของการเปลี่ยนแปลงของท่านจะสู่เกิดความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เกิดความสำเร็จที่ดีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ใดๆก็ตามที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับและก็ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยนะครับเรื่องของการงานก็มีการดูแลเอาใจใส่ที่ดีนะครับมีการพัฒนาในแนวความคิดต่างๆนะครับมองถึง ปัญหาอุปสรรคต่างๆอย่างทะลุปลุกโปร่งด้วยความเอาใจใส่นะครับก็ทำให้การงานนั้นได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมีความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับมีผู้ที่เป็นมีผู้ติดตามมีผู้คอยเป็นลูกค้าหรือผู้ใช้บริการก็จะเข้ามาให้ความ ชื่นชมพึงพอใจมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ทิศทางการการงานหรือธุรกิจต่างๆก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ The Lovers นะครับการ สถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรที่มีเข้ามานะครับก็มีหนทางให้เลือกที่จะมีเข้ามานะครับการทำงานก็เพื่อนรู้ใจหุ้นส่วนนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีเข้าอกเข้าใจกันทำงานด้วยความ รักสามัคคีกลมเกลียวซึ่งกันและกันที่จะพัฒนาร่วมกันพัฒนาการงานนั้นให้เป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็มีความเจริญเติบโตมั่นคงนะครับหุ้นส่วนดีเพื่อนร่วมงานดีนะครับบางท่านก็มีงานเข้ามามาก ที่จะต้องทำนะครับที่อาจจะมากกว่าเส้นทางของการงานนะครับหรือเจ้าของธุรกิจก็จะมีการขยับขยายเพิ่มเติมที่มีธุรกิจอาจจะมากกว่าหนึ่งธุรกิจที่จะมีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นนะครับ และก็ Nine of Cups นะครับราชวินถือถ้วยก็การงานก็คือไปข้างหน้าด้วย ในทิศทางที่ดีนะครับงานที่รักงานที่ชอบนะครับมีการใจใส่ ใส่ใจดูแลให้การงานนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับท่านไม่ปล่อยปละละเลยนะครับมีความรักความเข้าใจที่มอบให้กับงานทุ่มเทด้วยเรียกว่าทำงานที่ทุ่ม เติมใจเข้าไปในกับการทำงานนะครับก็ทำให้การงานนั้นเดินคืบหน้าได้ด้วยดีนะครับ อัศวินถือเหรียญนะครับ Nine of Pentacles นะครับการคิดวางแผนถึงอนาคตที่ดีของท่านนั้นนะครับจะมองผลถึงระยะใกล้และก็ระยะไกลนะครับบางท่านก็อาจจะมีการคิดในเรื่องของการที่จะมีเงินอยู่ที่เป็นเงินออมนั้นนำมาลงทุนในการที่จะสร้างดอกออกผลต่อไปนะครับหรือบางคนก็อาจจะมีการมองหาแหล่งเงินทุนที่อาจจะเข้ามาใช้จ่ายในการลงทุนทำธุรกิจการงานของท่านนะครับก็จะได้รับโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาที่จะสร้างโอกาสทิศทางทางการงานที่จะ สร้างรายได้รายรับผลออกงอกงามที่จะมีเข้ามาทำให้เกิดความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับท่านนะครับแม้ว่าบางทีงานนั้นอาจจะเป็นไปอย่าง ไม่ได้ เร่งรีบอะไรมากนักนะครับอาจจะเป็นไปเรื่อยๆแบบเชื่องช้าแต่ก็จะมีความมั่นคงที่ดีนะครับที่จะทำให้เกิดรายได้รายรับที่ดีให้เกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับและก็ justice นะครับความเหมาะสมถูกต้องเกิดขึ้นกับท่านอะไรที่เป็นสิ่งคู่ควรดีๆนะครับจะได้รับการเปลี่ยนแปลงมาสู่ท่านนะครับ ที่ไพ่ขึ้นมาตรงกับที่การเปลี่ยนแปลงนะครับความเหมาะสมจะเข้ามานะครับบางท่านก็มีเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจมีการทำสัญญาร่วมหุ้นลงทุนเอกสารที่จะต้องเซ็นต้องทำในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเพื่อที่เกิดการ ธุรกิจที่ร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่นมีเข้ามานะครับที่จะต้อง อาศัยเรื่องของทางกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างยุติธรรมนะครับเกิดผลประโยชน์ที่เหมาะสมด้วยกันในทุกๆฝ่ายนะครับไม่มีการเอาเปรียบเอารัดกันนะครับก็จะทำให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ Seven of Cups ความใฝ่ฝันของท่านความจินตนาการ ความปรารถนาของท่านก็จะเกิดความสำเร็จขึ้นนะครับด้วยความรักความเข้าใจที่ท่านใส่ใจ มีท่านที่คิดแล้วก็มีการดูแลเอาใจใส่นะครับไม่ปล่อยปละละเลยกับความคิดความเพ้อฝันความปรารถนาของท่านเหล่านั้นนะครับไม่ปล่อยให้คิดแล้วผ่านพ้นไปแบบลมๆแล้งๆนะครับก็จะนำมาสานให้เกิดความเป็นจริงให้เกิดขึ้นนะครับก็มีการคัดสรรด้วยไอเดียที่ดีๆความคิดที่ดีๆทำให้ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ท่านจะนำโปรเจกต์ใดมาดำเนินการนะครับก็จะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมให้กับท่านด้วยดีนะครับ แล้วก็ I the High Priestess นะครับ ก็ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของอารมณ์ของท่านที่อาจจะมีการปรวนแปรบ้างนะครับที่อาจจะมีการ ขึ้นขึ้นลงลงเป็นบางช่วงบางวันบางเวลานะครับที่อาจจะสร้างปัญหาเกิดขึ้นกับผู้ร่วมงานรอบข้างได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่ท่านจะเป็นผู้ที่มีรู้มีเซนส์สัมผัสที่ดีที่จะรู้อะไรได้ ง่ายทำความเข้าใจอะไรได้ง่ายๆนะครับการที่จะทำ ธุรกิจหรือการงานใดในช่วงนี้นะครับที่อะไรที่ท่านจะควรทำอะไรที่มันทำแล้วไปสู่หนทางของความมืดมนหรือเส้นทางใดงานใดธุรกิจใดที่ทำแล้วไปสู่ความ มีความสว่างนะครับก็ท่านจะรู้ด้วยเซนส์สัมผัสของท่านนะครับก็ทำให้ท่านนั้นสามารถที่จะตัดสินใจออกมาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมนะครับด้วยเซนส์สัมผัสที่ดีนะครับอะไรที่ถ้าท่านเลือกแล้วมันทำให้เกิดความมืดมนไม่เจริญเติบโตท่านก็จะไม่เลือกนะครับอะไรที่เกิด เลือกทำแล้วเกิดความสว่างสดใสไปสู่อนาคตที่ดีนะครับก็จะทำให้ท่านตัดสินใจอย่างถูกต้องนะครับก็จะเกิดความมั่นคง เหมาะสมกับท่านเป็นอย่างดีนะครับก็ เป็นสิ่งดีๆโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นให้กับท่านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ด้วยท่านที่สามารถจะรู้อะไรคาดการอะไรได้แม่นยำพอสมควรนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ Eight of Cups หนึ่งถ้วยนะครับก็การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะครับบางคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสการงานที่มีเข้ามาให้ท่านได้รับทำนะครับสมัครงานเอาไว้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับงานงานที่รักงานที่ชอบนะครับหรือบางท่านก็อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรที่เป็นธุรกิจของตัวเองที่จะ เริ่มต้นนะครับก็จะเป็นทิศทางที่ดีธุรกิจการค้าการขายเครื่อง ของกินของดื่มต่างๆนะครับหรือคนที่ได้รับการรับให้ไปทำงานก็อาจจะงานเกี่ยวกับบริการต่างๆงานโรงแรมที่จะมีเข้ามานะครับที่จะทำให้ท่านได้รับนะครับหรือทำท่านที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมการให้บริการต่างๆที่มอบความรักความเข้าใจให้กับผู้อื่นก็เป็นงานที่เป็น ไปในทิศทางที่ดีที่จะมีความเติบโตมั่นคงในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็เกิดสิ่งดีๆขึ้นใหม่ๆเข้ามาให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนได้รับนะครับ The Tower นะครับในเรื่องของ ที่จะเกิดขึ้น อย่ากังวลใจนะครับกับสถานการณ์ของ The Tower นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เกิดอะไรขึ้นแบบฉับพลันแบบสายสายฟ้าแลบก็ตามนะครับบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องร้ายๆนะครับ แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกถึงเรื่องร้ายไปเสียหมดนะครับเพราะเป็นเรื่องของการที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันแบบกระทันหันนะครับซึ่งเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยนะครับที่ใครที่เคยแย่ๆอยู่อะไรที่มันไม่ดีนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบสายฟ้าแลบนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแบบกระทันหันที่บางทีท่านยังไม่ตั้งตั้งตั้งตัวไม่ทันตั้งตัวนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับอะไรที่แย่ๆก็ถูกเปลี่ยนแปลงออกไปนะครับแล้วก็มีสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาการเริ่มต้นโอกาสอะไรใหม่ๆที่อาจจะพลิกแบบสถานการณ์หน้ามือ เป็นหลังมือหนังมือเป็นหน้ามือก็จากสิ่งที่ไม่ดีก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแบบเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะครับ สิ่งที่คู่ควรนะครับไพ่บอกแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนั้นเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมเป็นอย่างคู่ควรนะครับที่ด้วยเซนส์สัมผัสของท่านที่เรียนรู้ได้นะครับทำให้ท่านก็รู้เข้าใจ ด้วยความรักด้วยความทนุถนอมด้วยความเข้าใจด้วยการ ปลอดโปร่งที่ดีนะครับก็ทำให้ท่าน นั้นได้รับโอกาสดีๆในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับคิดวางแผนอะไรก็ไปสู่อนาคตของการงานที่มั่นคงสร้างค่าเม็ดเงินให้เกิดขึ้น นะครับการงานเดินไปข้างหน้าด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ของท่านนะครับโอกาสใหม่ๆเข้ามาคนว่างงานมีโอกาสได้งานทำนะครับ ความคิดอะไรที่ในการจินตนาการของท่านก็จะได้รับการคัดสรรออกมาให้เกิดการดำเนินการไปในทิศทางที่ดีที่จะเกิดความสำเร็จเกิดความมั่นคงโดยเซนส์สัมผัสของท่านที่จะรู้อะไรที่นำมาสร้างแล้วเกิดความสำเร็จนะครับท่านก็จะนำออกมาดำเนินการนะครับอะไรที่ท่านคิดแล้วด้วยเซนส์สัมผัสที่รู้ได้ว่ามันไม่เติบโตท่านก็ไม่นำมาปฏิบัตินะครับ ส่วนเส้นทางทางการเงินของชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆในเรื่องของเส้นทางการเงินที่ การงานนั้นเกิดความสำเร็จนะครับเดินหน้าไปเรื่อยๆมีรายรับที่มีความมั่นคงนะครับเดินไปเรื่อยๆทุกๆเวลาก็เกิดรายได้รายรับที่ดีที่มีเข้ามานะครับบางคนก็มีเส้นทางทางการเงินที่มากกว่าหนึ่งเส้นทางนะครับที่ท่านท่านทำงานหลายอย่างควบคู่กันไปนะครับหรืออาจจะมีธุรกิจหลายๆอย่างที่มากกว่าหนึ่งอย่างที่ทำให้มีรายได้รายรับขึ้นมานะครับหรือใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยในเรื่องของความยุติธรรมความถูกต้องนะครับก็เป็นช่วงวันเวลาที่จะได้รับผลตอบแทนกับค่าเหนื่อยค่าแรงของท่านที่ท่านทำนะครับก็ทำให้เกิดความเหมาะสมขึ้นกับรายได้รายรับที่ดีกับท่านทุ่มเทในเรื่องของการที่จะไปไกล่เกลี่ยไปทำหน้าที่ในตรงนั้นนะครับและก็เป็นช่วงวันเวลาที่ท่านพึงพอใจกับรายได้รายรับและก็กับความเป็นอยู่ในเงินที่ มีอยู่นะครับก็ทำให้ทิศทางการเงินของท่านนั้นก็เป็นที่พึงพอใจมีรายได้เข้ามามากมายที่มีอยู่แล้วก็มีความพึงพอใจนะครับโอกาสที่จะได้มีหลายๆอย่างดีๆเข้ามาในช่วงเวลาวันดังกล่าวนี้นะครับในการเปลี่ยนแปลงในทิศทางการการเงินนะครับใครที่เมื่อก่อนการเงินแย่อยู่นะครับก็จะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของโชคลาภก็มีเข้ามาเงินก้อนโตๆที่จะมีเข้ามาเป็นที่พึงพอใจในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะครับโอกาสที่จะได้บ้านได้รถก็มีด้วยสำหรับ บางท่านนะครับใครที่ไม่เคยมีบ้านไม่เคยมีรถก็มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถเข้ามานะครับหรือที่มีอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนรถใหม่มีบ้านใหม่มีขยับขยายเปิด เพิ่มเติมให้บ้านมีเติบโตมากยิ่งขึ้นก็เป็นโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะครับบางท่านก็มีโอกาสดีๆนะครับในการที่จะได้รับมรดกที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับที่เด่นมากในช่วงนี้นะครับเพราะว่า ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกเป็นตัวตนของท่านโดยเฉพาะนะครับที่มีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของทรัพย์สินมรดก ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์และก็ในเรื่องของโชคลาภที่จะมีเข้ามาให้กับท่านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเส้นทางทางการเงินที่เกิดขึ้นจากความสำเร็จของการงานที่สร้างค่าเม็ดเงินอย่างมั่นคงที่จะได้รับอยู่ตลอดนะครับและก็เงินที่เข้ามาแบบโชคลาภพลุกๆก็มีเข้ามาให้กับท่านได้รับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นช่วงโอกาสดีๆส่วนไพ่เสียในเรื่องของไพ่ดาบ ไม่มีขึ้นมาให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเลยนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาดีๆนะครับในเรื่องการงานการเงินของชาวราศีมิถุนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับใครที่การเงินเคยแย่อยู่นะครับก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่จะมีเงินมากขึ้นคล่องตัวมากขึ้นมีกินมีจ่าย มีดื่มด้วยความสุขต่อไปนะครับเกิดขึ้นอย่างความเหมาะสมให้กับท่านที่มีเข้ามานะครับส่วนผู้ที่การเงินดีอยู่แล้วการงานดีอยู่แล้วเส้นทางก็ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ไม่มีเพิ่มมากขึ้นงานเติบโตมากยิ่งขึ้นเงินได้มีเหลือใช้เหลือเก็บมากยิ่งขึ้นทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็คนโสดก็มีโอกาสนะครับที่จะได้มีรักเกิดขึ้นนะครับที่มีคนนำรักดีๆเข้ามามอบให้นะครับบางทีที่ท่านเดินสอดแสวงหาความรักความสัมพันธ์อยู่นะครับก็อาจจะได้พบเจอกับความรักที่มีเข้ามานะครับ ที่ทำให้ท่านได้เกิดความชุ่มฉ่ำ หัวใจเกิดขึ้นนะครับ หรือบางคนนั้นก็อาจจะมีการเลือกเยอะอยู่นะครับ ยังไม่ปักหลักปักใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับ ก็ยังจะจะดูดูไปก่อนเลือกกันไปก่อนนะครับ บางคนก็อาจจะเจอกับความรักที่อาจจะเป็นตัวเลือกก็ได้นี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นของคนโสดนะครับ บางคนก็ ไม่ค่อย เจอเจอความรักง่ายๆนะครับ ด้วยความเป็นส่วนตัวสูงมีอีโก้สูงอยู่นะครับ ก็ยังไม่เปิดกำแพงที่จะให้ไกลเปิดปานเข้ามาสู่เส้นทางความรักได้เช่นกันนะครับ ก็ยังต้องกรองความโสดต่อไปนะครับ บางคนก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ที่อาจจะไปเจอเจอสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่ไปเป็นตัวสำรองของความรักความสัมพันธ์ของใครเข้านะครับ หรือเป็นความรักที่ต้องถูกเลือกนะครับ อันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับ ที่อาจจะมีเข้ามานะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวัน ของชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนมิถุนนะครับ ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ความรักความสัมพันธ์ก็จะเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับ เป็นไปในทิศทางที่ดีคู่ควรแก่ความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ รักที่ให้ไปกับรักที่ได้รับมาก็จะมีความอบอุ่นที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็ดูแลความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับตาที่ผ่านๆมานั้นความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะครับ ในความรักความสัมพันธ์ก็จะได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ มีการมอบความรักที่ดีๆให้กันและกัน ก็ทำให้เกิดความอบอุ่นความสบายอกสบายใจในความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ บางคู่ที่ดีอยู่แล้วที่ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นมานะครับ ก็จะเป็นไปแบบนั้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นความรักที่มีความมั่นคงนะครับ แม้จะเป็นแบบรูปเดิมที่เคยเป็นอยู่นะครับ เป็นไปอย่างไรก็เป็นไปอย่างนั้น ก็มีความสุขที่มีความมั่นคงที่ดีต่อกันนะครับ แม้จะไม่มี ความมีเซอร์ไพรส์มีอะไรที่เป็นโรแมนติกนะครับ แต่ความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปอย่างคู่ควรเหมาะสมนะครับ ก็ สถานการณ์ของการงานการเงินความรักของชาว ราศีมิถุนลัคนามิถุนช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้นะครับ ก็เป็นโดยพอประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนและทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ